บทที่ สี่สิบสี่ ในท่ามกลางอันตราย จงทิ้วขบกรามแน่นเป็นเชิงตัดสินใจกระชากลิ้นอันยาวเหยียดของกะโหลกศีรษะอีกครั้งหนึ่ง เสียงอันคร่ำครวญดังราวกับภูตผีก็ได้ดังแว่วขึ้นอีกเช่นกัน จงทิ้วเพ่งมองไปที่หัวปีศาจนั้น พลันก็ตื่นตระหนกจนสะดุ้งขึ้นสุดตัวทันที ทั้งนี้ก็เพราะว่าตาทั้งสองของกะโหลกปีศาจนี้ ความจริงนั้นชัดเจนดังราวกับเป็นของจริงและถลนออกมานอกเบ้าแต่เมื่อได้ลากลิ้นมันลงมาแล้ว ตาที่ถลนและใหญ่ดังราวกับกระดิ่งนั้น กลับหดหายเข้าไปในเบ้าตาอีก จงทิ้วสาวเท้าก้าวเข้าไปดูอย่างใกล้ชิดแต่ยังสังเกตไม่ออก ดังนั้นจึงได้ลากลิ้นนั้นลงไปอีกหลายนิ้ว จึงได้ยินเสียงเอียดอาร์ดดังขึ้นอีกครู่หนึ่ง และบานประตูนั้นก็ได้เลื่อนออกจากซ้ายไปขวาอย่างเช่มช้าทันที จงทิ้วรีบยื่นมือออกไปช่วยดันประตูไปอีกห้าเสียอย่างรวดเร็ว คนทั้งสามจ้องมองเข้าไปในประตู เห็นเป็นอุโมงค์ซึ่งยาวเหยียดตลอดทั่วทั้งอุโมงค์นั้น มีแต่แสงสีเขียวเรืองอย่างเยือกเย็นวังเวงส่องอยู่รำไร ซึ่งทำให้ผู้ได้พบเห็น ต้องตื่นตระหนกตกใจเป็นอย่างยิ่ง อันแสงสีเขียวเรืองที่มีอยู่รำไรนี้ เป็นเพราะเพชรที่สามารถปรากฏแสงสว่างสองเม็ด ฝังไว้บนเพดานอุโมงค์นี้นั่นเอง และเมื่อประตูเปิดออกได้แล้ว เสียงคร่ำครวญที่น่าสะท้านใจนั้น ก็ยิ่งเขย่าขวัญสั่นวิญญาณต่อผู้รับฟังได้เป็นอย่างยิ่ง คนทั้งสามปลุกปลอบใจให้เข้มแข็ง และเดินเข้าไปในประตูทันที เมื่อเข้าไปสองสามก้าวแล้ว จึงมองเห็นได้อย่างถนัดชัดตาว่าสองฝ้าข้างของอุโมงค์นี้ เต็มไปด้วยลูกกรงซึ่งเหล็กแต่ละท่อนมีความใหญ่ประมาณท่อนแขนมันคือคุกใต้ดินอันมั่นคงแข็งแรงนั่นเองมิหนำซ้ำในเวลานี้ ไม่เพียงแต่จะมีเสียงกูร้องคร่ำครวญจนหน้าอกสั่นขวัญหายเท่านั้น มิหนำซ้ำยังมีกลิ่นเหม็นอันฉุนเฉียว ที่กลั่นโชกเข้ากระทบจมูกอย่างรุนแรง คนทั้งสามารถแม้นจะปิดสกัดลมปราณเอาไว้ แต่ก็ยังแทบจะต้องอาเจียนออกมาด้วยความผะอืดผะอม ผู้มั่งนอกเกี่ยวมองไปมาตามคุกสองข้างอุโมงค์นั้นอย่างรวดเร็ว เห็นภายในห้องคุมขังนี้เต็มไปด้วยกระดูกขาวโพลงของซากศพมนุษย์ บรรดากระดูกสีขาวโพลงเหล่านี้ เมื่ออยู่ท่ามกลางแสงอันรำไรสีเขียวเรืองแล้ว ก็ยิ่งน่าหวาดกลัวอย่างสุดแสน ร่างของนางทั้งสองจึงเบียดชิดสนิทกันอยู่ตลอดเวลา จงทิ้วแค่นเสียงขึ้นเล็กน้อยกล่าวว่า ปีศาจใหญ่ เจ้าจงอย่าได้หาว่าเราปากร้ายเลย บิดาของเจ้านั้นนับเป็นผู้โฉดชั่วอำมหิตอย่างแท้จริงทีเดียวผู้ที่ได้เสียชีวิตอยู่ภายในห้องนี้ ไม่ทราบว่าเป็นจำนวนเท่าใดแล้วจริงหรือไม่ เต็งเหลงและเต็งหงทั้งสองพี่น้องในขณะนี้ ก็เพิ่งจะทราบได้ว่าภายในหุบเขาจอมพูดของตน ยังมีสถานที่อันน่าหวาดกลัวเยี่ยงอย่างนี้อยู่ด้วยก็ได้ยินจงทิ้วกล่าวด่ามาเยี่ยงนั้นแล้ว ต่างก็สงบเงียบไม่กล้าจะโต้เถียง คนทั้งสามเดินไปทางเบื้องหน้าอีก เห็นสองฟากอุโมงค์นี้ มีห้องคุมขังประมาณสามสิบห้องได้ก็เริ่มทางต้นทางประมาณยี่สิบห้องนั้น ล้วนแล้วแต่มีซากกระดูกอันขาวโพลงแต่สิบห้องทางเบื้องหลัง มีแต่บ้างที่ตายไปแล้วไม่นานนัก และกำลังเน่าเปื่อยขึ้นอืดอยู่ บ้างก็ผอมเหลือหนังหุ้มกระดูกดังราวกับภูตผี เพียงสามารถกลอกกลิ้งในตาที่ฝ้าฟาง มองมายังคนทั้งสามเท่านั้น มันคล้ายดังน่ากลัวยิ่งกว่าซากศพที่ได้ตายไปแล้ว มีบางคนยังได้กำท่อนเหล็กลูกกรง และส่งเสียงครวญครางร้องขึ้นอย่างหมดหวังหวาดกลัว สองสาวงามแห่งหุบเขาจอมพูดยังเดินมิสิ้นสุดทาง ก็อดกลั้นไม่ได้อีกต่อไปแล้ว นางทั้งสองต่างกรีดร้องขึ้นและวิ่งย้อนกลับไปทันที แต่เมื่อนางทั้งสองวิ่งออกไปได้เพียงสองสามก้าวก็ต้องชะงักกันลงไปทันที ทั้งนี้ก็เพราะนางทั้งสองเห็นประตูเหล็กทางเข้าไม่ทราบว่า ได้ปิดลงตั้งแต่เมื่อใด และที่ด้านหลังของประตูก็ราบเรียบลื่นอย่างที่สุด มีแต่อักษรที่เขียนไว้ว่าคุกปีศาจอันสำคัญ เข้าได้ออกไม่ได้ จิตใจของคนทั้งสามในยามนี้ จึงได้ระทึกด้วยความหวาดหวั่นไปทันที และเป็นเวลาขณะนั้น มีเสียงร้องดังขึ้นที่ข้างหลังคนทั้งสองจึงต่างเหลียวหน้ากลับไป ก็เห็นร่างที่ซูบผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก กำลังยื่นมืออันเหี่ยวแห้งผอมเกร็ง ออกมาจากภายในห้องคุมขัง อย่างที่ร่างของนางทั้งสอง ดังนั้นจึงตื่นตระหนกจนต้องถอยกรูดกูดเข้าไปอย่างรวดเร็ว ตาที่ไร้แววคล้ายดังคนใกล้จะตายคู่นั้น มองดูนางทั้งสองแล้วจึงกล่าวว่าโกเนี้ยทั้งสองจำข้าพเจ้าไม่ได้แล้วหรือ เต็งเหลงปลุกปลอบใจเข้มแข็ง กัดฟันสะกดจิตระงับใจไว้แล้วกล่าวว่าเจ้าเป็นใครหรือ ใบหน้าของคนผู้นั้นสั่นระริกอยู่เล็กน้อย คล้ายดังกับว่ากำลังหัวร่อมันกล่าวว่า ข้าพเจ้าคือเหลียงเส้ง เต็งหงอุทานขึ้นอย่างตื่นตระหนกว่าเจ้าคือเหลียงเส้งหรือ ทั้งนี้ก็เพราะว่า เหลียงเส้งเป็นผู้ซึ่งที่ได้รับการไว้วางใจคนหนึ่งของหุบเขาจอมพูด เต็งเหลียงจึงรีบกล่าวอย่างร้อนรนว่าเหลวไหล เหลียงเส้งออกจากหุบเขาไปยังเมืองกังหนำแล้ว เหตุไฉนจึงมาในสถานที่แห่งนี้ได้ ร่างของคนผู้นั้นสั่นระริกขึ้นอย่างแช่มช้า คล้ายดังกับว่ากระดูกทั่วทั้งร่างของมัน กำลังจะสลายออกจากกัน ได้ยินเสียงของมันกล่าวอย่างแผ่วเบาลงทุกขณะว่า ข้าพเจ้ามิได้ไปที่กังหนำ ข้าพเจ้านั้นได้สร้างความไม่พึงพอใจต่อท่านจอมพูด ดังนั้นจึงได้ถูกฆ่าเข้ามารอความตายในคุกปีศาจนี้ เต็งเหลงและเต็งหงต่างสะดุ้งจนสุดตัว รีบถามว่า หากเป็นยิ่งอย่างที่เจ้าว่าแล้ว คนภายในคุกเหล่านี้ต่างก็เป็นบริวารของหุบเขาจอมพูดหรือ เหลียงเส้งผงกศีรษะจนถึงครั้งที่สอง ก็บังเกิดอาการสะอึกและล้มฟาดเสียชีวิตไปทันทีหุ่งมั่งนอกเกี่ยวงุนงงอยู่ครู่หนึ่งในใจของนางนั้นมิใช่จะรู้สึกเศร้าสลดรันทดสักเท่าใดเลย ทั้งนี้ก็เพราะว่าการมีชีวิตอยู่ในคุกมืดอันเหี้ยมโหดดุจดังขุมนรกนี้ มันก็มิสู้ตายให้พ้นทุกข์ร้อนไปเสียจะประเสริฐกว่า นางทั้งสองเงยหน้ามองไป เห็นจงทิวก็เดินจนถึงปากทางของคุกใต้ดินแล้ว และกำลังย้อนกลับมาอีกด้วยสีหน้าเปี่ยมด้วยความแค้นเคืองกล่าวว่าสามพี่น้องตระกูลเต็ง สร้างบาปสร้างกรรมถึงเพียงนี้แล้วนับว่ามีโทษทันควรแก่การเสียชีวิตไป บรรดาผู้ที่ถูกคุมขังอยู่ในสถานที่นี้ ต่างเป็นผู้ที่ซึ่งจงรักภักดีต่อหุบเขาจอมภูตทั้งสิ้น แต่ในเวลาขณะนี้กลับมีผลบั้นปลายในชีวิตอย่างน่าอเนจอนาถเต็งเหลงกล่าวว่าท่านผู้กล้าหาญแซ่จง แม้จะนับว่าบิดาข้าพเจ้ามีโทษทันควรแก่การตาย ก็มิควรต้องตายลงด้วยน้ำมือของเอี้ยเถงเหงเลย จงทิ้วแค่นเสียงขึ้นเล็กน้อยโดยไม่ได้โต้ตอบอีกเต็งหงกล่าวขึ้นบ้างว่าพี่ท่านบิดายี่เจกและซาเจกต่างได้เสียชีวิตไปแล้วยังจะมารื้อฟื้นกล่าวไปใหญ่เล่าข้าพเจ้าเห็นว่าประตูเหล็กก็ได้ปิดลงอย่างไร้ต้นสายปลายเหตุเยี่ยงอย่างนี้ น่ากลัวพวกเราจะมิมีทางออกไปได้อีกแล้ว จงทิ้วได้ยินเต็งหงกล่าวเยี่ยงอย่างนั้น จึงตื่นตกใจจนแทบกระโดดทั้งนี้ก็เพราะว่า หากแม้นถูกกักขังอยู่ภายในคุกใต้ดินแล้ว ก็มีแต่ทางเสียชีวิตโดยยากยิ่งจะหลบรอดออกไปได้มิหนำซ้ำเป็นการตายอย่างน่าอเนจอนาถด้วย ดังนั้นจึงรีบขยับร่างพุ่งปราดไปยังประตูเหล็กอย่างฉับพลันทันที เมื่อมาถึงที่ริมประตูแล้ว มือทั้งสองก็ยกขึ้นทาบไปบนประตูเหล็กทันที ใช้กำลังดันออกไปทางเบื้องซ้ายอย่างสุดแรงเนื่องจากประตูนี้ไร้ขอหรือที่จับพอจะยึดเหนี่ยวได้ ดังนั้นจึงต้องใช้กำลังภายในโดยแนบฝ่ามือเข้ากับบานประตูเหล็กดันออกไปทางด้านข้าง โดยหวังว่าประตูเหล็กนี้สามารถเคลื่อนออกไปได้แต่ทว่าจงทิ้วใช้กำลังภายในไปถึงสิบส่วนจนสุดตัวแม้กระทั่งที่ศีรษะก็ปรากฏควันสีขาวพุ่งขึ้นอยู่เลือนรางแล้วแต่ประตูเหล็กนั้นยังคงปิดสนิทแน่นไม่ขยับเขยื้อนเลยเต็งเหลงและเต็งหงต่างได้รีบวิ่งเข้ามาอย่างร้อนรน คนทั้งสามต่างรวบรวมกำลังโดยพร้อมเพรียงกันมือทั้งหกได้ทาบอยู่บนผนังประตูเหล็ก และดันออกไปอย่างสุดแรงพร้อมกันแต่ประตูเหล็กนั้นยังคงสงบนิ่งไม่เคลื่อนไหวเลย คนทั้งสามต่างยั้งมือไว้ และบังเกิดอาการตื่นตระหนกจนงุนงงไป เต็งหงพลันทอดถอนใจอย่างเศร้าสลดพลางกล่าวว่าข้าพเจ้ารู้สึกหนักใจและวิตกว่า ฉือเซี่ยงกงตามสองสามีภรรยาแห่งน้ำไหสิงโซไปในสถานที่ใดเขามิทราบและมิทราบว่าน้ำไหสิงโซจะจัดการอย่างไรกับฉือเซี่ยงกงด้วยเต็งเหลงก็ทอดถอนหายใจและกล่าวว่าข้าพเจ้าก็เช่นกัน ขณะนั้นนางทั้งสองต่างตกอยู่ในสถานที่ซึ่งเต็มไปด้วยอันตรายอย่างสุดแสนหากแม้นบานประตูเหล็กนี้มิอาจจะเลื่อนออกได้แล้ว นางทั้งสองก็จะต้องกลับกลายเป็นกองกระดูกสีขาว เยี่ยงอย่างบรรดาคนทั้งปวงภายในคุกใต้ดินนี้โดยยากยิ่งจะรอดพ้นออกไปได้ แต่ในท่ามกลางอันตรายที่กำลังบังเกิดขึ้น อย่างน่าตื่นตระหนกนี้ นางกลับครุ่นคิดถึงความปลอดภัยของเฉิงว่นเพ็งขึ้นมาด้วยความวิตกกังวลจงทิ้วซึ่งยืนอยู่ทางด้านข้างจึงบังเกิดความตื้นตันอย่างสุดแสน ในใจครุ่นคิดอยู่ว่าชั่วชีวิตของขอทานเท่านี้ ยังไม่เคยเกิดความรักอันประทับใจอย่างซาบซึ้งเยี่ยงนี้เลย คาดมิถึงว่าความรักที่เกิดขึ้นนั้นจะมีพลังอานุภาพที่ยิ่งใหญ่มหาศาลถึงเพียงนี้จนสามารถที่จะทำให้ผู้คนลืมเลือนถึงตัวเองโดยกลับใฝ่ใจกังวลแต่คนที่ตนรัก จงทิ้วถึงเปล่งเสียงหัวเราะอย่างสดใสกังวานและกล่าวว่ามาดแม้นเฉิงว่นเพ็งจะเสียชีวิตไปจริง แต่ก็นับว่าเป็นการเสียชีวิตอย่างไม่ต้องเศร้าเสียดายเลยไม่นับขอทานเท่าอย่างน้อยที่สุดยังมีเจ้าทั้งสองที่นับได้ว่าเป็นมิตรแท้เพื่อนตายได้เต็งเหลงกล่าวเสียงละห้อยอย่างเศร้าสลดว่า ได้มีมิตรแท้เพื่อนตายเพียงคนเดียว มาดเสียชีวิตไปก็ไม่เป็นที่น่าเสียดายเลยข้าพเจ้าจะเสียชีวิตลงในสถานที่นี้ในใจก็มิได้มีความกังวลอาทรในสิ่งใดๆอีกแล้ว เต็งหงเยืนลังน้ำตาอย่างไม่หยุดยั้งโดยมิอาจที่จะเอ่ยคำพูดได้อีกคนทั้งสามต่างยืนอย่างเศร้าสลดงงงันไร้ซุ้มเสียง แต่ฉับพลันนั่นเอง ที่เบื้องนอกของประตูเหล็กบังเกิดเสียงดังเก๊กขึ้นทันที คนทั้งสามรีบเงยหน้ามองไป เห็นที่บานประตูเหล็กอันราบรื่นนั้น ปรากฏมีรูเล็กๆขึ้นสองรูและที่ระหว่างรูนั้นคล้ายดังกับว่ามีประกายอันวูบวาบขึ้นด้วยภายในคนทั้งสามนี้ นับว่าจงทิ้วมีความรวดเร็วเป็นที่สุด แทบจะเป็นเวลาเดียวกันกับที่ได้ยินเสียงดังเก๊กเกิดขึ้นนั้น ก็ได้ฉุดเต็งเลงเต็งหงทั้งสอง นั่งยองๆลงทันที และได้ยินเสียงทางเบื้องนอกประตูเหล็กคล้ายดังกับมีเสียงของการขูดถูจับต้องอยู่ไปมา ดังราวกับเป็นเสียงเล็บอันแหลมคมที่ตะกุยประตูอยู่เป็นเวลาครู่ใหญ่โดยไม่หยุดยั้งคนทั้งสามนั่งยองๆอยู่ครู่หนึ่งแล้ว จงทิ้วก็จึงครุ่นคิดว่าพวกของตนทั้งสามหากแม้นถูกกักขังอยู่ภายในคุกปีศาจนี้ อาจนับได้ว่าไม่มีทางหลุดรอดชีวิตออกไปเลยแม้แต่น้อย ซึ่งสู้ออกไปเสี่ยงชีวิตกับศัตรูสักครั้งหนึ่ง ยังพอจะมีหวังได้มากกว่านี้เมื่อได้ตกลงใจเช่นนั้นแล้วจึงทำมือบอกใบ้กับเต็งเหลงและเต็งหง ทั้งสองให้นั่งยองๆไว้โดยอย่าขยับเขยื้อน ส่วนตนนั้นยืดกายขึ้นทาบตาไปยังรูทั้งสองบนประตูเหล็กมองลอดออกไป จงทิ้วในขณะนี้คาดเดาได้แล้วว่า รูทั้งสองนี้ต้องเป็นในตาของหัวปีศาจนอกประตูเหล็ก ซึ่งได้เลื่อนออกจนเป็นรูนั่นเองจึงมองไปยังด้านนอกด้วยความระมัดระวังตัว จึงเห็นค่าเงินสองตัวนั้น ยืนอยู่ทางหน้าประตูเหล็กตาทั้งสีแดงฉานปานทับทิมปรากฏประกายอยู่วูบวาบจ้องมองมายังประตูเหล็ก เกาหน้าลูบศีรษะอยู่ตลอดเวลาเพราะมิทราบว่าจะทำอย่างไร จึงสามารถเปิดประตูเหล็กนี้เข้ามาได้ จงทิ้วรู้แน่แก่ใจดีว่า ค่าเงินทั้งสองนี้ย่อมจะมีประสาทความรู้สึกของการสูดดมอย่างว่องไวแคล่วคล่องเป็นยิ่งนักและต้องทราบแล้วว่า ภายในประตูเหล็กนี้มีคนแฝงกายซ่อนเร้นอยู่แต่สัตว์มาดแม้นจะแสนรู้สักเพียงใดก็มิอาจที่จะเทียมเทียบเปรียบกับมนุษย์ ดังนั้นจึงครุ่นคิดไม่ออกถึงการเปิดประตู จงทิ้วครุ่นคิดอยู่ไปมา ทั้งทั้งที่ทราบว่าค่าเงินทั้งสองตัวนี้ร้ายกาจอย่างสุดแสนแต่อย่างไรก็ต้องประเสริฐเสียกว่า ที่จะต้องถูกกักขังจนขาดใจตายภายในห้องนี้ ดังนั้นจึงร้องออกไปว่า พวกเจ้าดึงลิ้นที่หัวปีศาจลงมาทางเบื้องล่างประตูก็จะเปิดออกได้เอง ค่าเงินทั้งสองตัวเมื่อได้ยินเสียงพูดของคน จึงถอยออกไปหนึ่งก้าวอย่างระมัดระวังขนเงินทั่วทั้งร่างได้ลุกชี้ชันขึ้นอย่างเหี้ยมหาญน่าหวาดกลัวเป็นที่สุด ในระหว่างมันทั้งสอง ได้มีตัวหนึ่งแล้วที่จับลิ้นอันยาวเหยียดของหัวปีศาจดึงออกไป แล้วจึงปล่อยมือ ในตาของหัวปีศาจ ซึ่งเป็นรูอยู่ก็ถูกปิดในทันที จงทิ้วมิอาจที่จะมองสภาพทางเบื้องนอกประตูได้อีก เต็งเหลงและเต็งหง เมื่อได้ยินจงทิ้วพูดจากับผู้คนทางภายนอก จึงลุกขึ้นยืนโดยพร้อมเพรียงกันถามขึ้นว่า ข้างนอกคือผู้ใดจงทิ้วตอบว่าระวังตัวไว้ด้วยทางเบื้องนอกคือค่าเงินทั้งสองตัวนั่นเองคนทั้งสามเพียงเอ่ยคำพูดได้ประโยคเดียวก็ได้ยินเสียงประตูดังลั่นขึ้น และเคลื่อนออกไปทางด้านข้างแล้ว จงทิ้วตวัดมือฟาดออกไปพร้อมทั้งเสียงตวาดก้องพลังอันหนักหน่วงดุจดังฟ้าถล่มดินทลายได้โถมทะลักออกไปทางนอกห้องอย่างเหี้ยมโหดดุดัน จงทิ้วคาดเดาไว้แต่แรกแล้วว่า ค่าเงินที่มีความฉลาดจนแสนรู้ทั้งสองตัวนี้ ย่อมจะต้องรู้ภาษามนุษย์ออกของตนได้และต้องสามารถเปิดประตูเหล็กนี้ออกได้อย่างแน่นอน ดังนั้นเองจึงเกรงกำลังไว้อย่างเต็มที่ เพื่อเตรียมพร้อมป้องกันอยู่ พอประตูเหล็กเพิ่งจะเลื่อนออกก็ฟาดพลังมือหนักหน่วงกล้าแข็งออกไปโดยมุ่งหมายไว้ว่าเป็นการเปิดทางให้สามารถฝ่าออกไปอย่างหักหาญตรงๆพลังฝ่ามือทั้งสองข้างนี้หนักหน่วงรุนแรงอย่างสุดตัวท่ามกลางเสียงพลังที่แหวกฝ่าอากาศอย่างอึงคะนึงอยู่นี้ร่างของข้างเงินทั้งสองก็ได้แยกออกจากกันหลบออกไปทั้งสองฟากข้างแต่ทว่าในช่วงเวลาเพียงแวบเดียวดุจดังประกายไฟนั้นค่าเงินทั้งสองก็ได้หลบหลีกออกจากพลังฝ่ามือทางด้านตรงตัวหนึ่งโอบมาทางซ้ายอีกตัวหนึ่งโอบมาทางขวารุมจู่โจมเข้าหาจงทิ้วอย่างรวดเร็วฉับไว ค่าเงินทั้งสองตัวนี้มีความรวดเร็วในการหลบและรุกจนสูงล้ำ แม้กระทั่งยอดฝีมืออันดับสูงของยุคนี้ ก็ยากยิ่งนักที่จะทัดเทียมเปรียบปานได้ จงทิ้วทราบดีถึงความร้ายกาจของค่าเงินทั้งสองโยเมื่อเห็นค่าเงินได้รุกกระนาบเข้ามาเยี่ยงอย่างนั้นแล้วจึงรีบร้องไปว่าเจ้าทั้งสองรีบหนีไป จงทิ้วเมื่อร้องออกไปแล้ว เต็งเหลงและเต็งหงจึงฉวยโอกาสวิ่งออกไปทันทีแต่ทว่า หน้าประตูในขณะนี้แคบเล็กเป็นที่สุดจงทิ้วพอเพิ่งโผล่พ้นประตูออกมาได้ ก็ถูกกระนาบไว้ด้วยศัตรูอันเข้มแข็งแล้ว จึงคล้ายดังกับว่ายังยืนขวางไว้ที่หน้าประตูก็ปานกัน เต็งเหลงและเต็งหงมาดแม้นจะคิดหลบหนีออกไป ก็มิอาจจะหาช่องทางแหวกออกไปได้เลย อย่าว่าแต่ในใจของนางทั้งสอง ย่อมจะไม่ยอมละทิ้งจงทิ้ว โดยหลบหนีเอาตัวรอดไปตามลำพังได้ จงทิ้วตะโกนร้องไปพลางตวัดมือฟาดไป ทั้งสองฟากข้างอย่างหนักหน่วงไปพลางมือทั้งสองของจงทิ้วนั้นกางเล็บออกดุจดังตะขอ ตะปบไปยังวางเอวของข้างเงินทั้งสองอย่างเหี้ยมโหดดุดัน อันมนุษย์และข้างนี้ มีรูปลักษณะที่ละม้ายคล้ายคลึงกันอย่างมากอยู่ ชีพจรและจุดเส้นภายในร่างก็มีเยี่ยงอย่างเดียวกัน ตำแหน่งที่จงทิ้วตะปบคว้าไปนั้น คือจุดชาระหว่างเอวของข้างเงินทั้งสองนั่นเอง หากแม้นตะปบคว้าถูกแล้ว ข้างเงินทั้งสองก็จะต้องถูกกำราบอยู่มือลงได้ จงทิ้วนั้นมีพลังฝีมือที่กล้าแข็งสูงล้ำเพียงใดแล้วและวิชาท่าที่ใช้ออกไปในขณะนี้ก็เป็นวิชาไม้ตายของสำนักตน ที่ฝึกปรือมาเป็นเวลาหลายสิบปีความรวดเร็วที่พุ่งมือออกไปนั้น ทำให้ปลายนิ้วแหวกฝ่าอากาศจนปรากฏเสียงดังหวีดหวิวแต่ทว่าการลงมือมาดแม้นจะรวดเร็วอย่างสุดแสนแต่ความว่องไวของข้างเงินทั้งสองนั้นยิ่งน่าตื่นตระหนกอย่างสุดแสนทีเดียว ยามเมื่อนิ้วทั้งสิบของจงทิ้ว จะสัมผัสถูกเอวของข้างเงินทั้งสองตัวนั้น มันต่างแผ่เสียงกูอย่างพิกลขึ้น และร่างก็บิดเลี่ยงออกไปเพียงเล็กน้อย ก็เปลี่ยนตำแหน่งแห่งที่ไปแล้ว ความจริงหาแรกที่บุกกระนาบทางซ้ายมือ ขณะนี้ก็แปลเปลี่ยนเป็นขนาบทั้งหน้าและหลังไปทันที การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้กล่าวได้ว่าฉับพลันกระทันหันอย่างสูงสุดแล้ว และกระบวนท่า ของจงเที่ยวเมื่อครู่นี้ ต่างได้ใช้ออกไปอย่างสุดกำลัง ในยามฉุกละหุกกระทันหันนี้ จึงยากยิ่งนักที่จะรั้งกระชากกลับมาได้ มือทั้งสองต่างตะปบวางอากาศไป แต่ที่เบื้องหน้าสายตานั้นพลันปรากฏประกายสีเงินสว่างวูบขึ้น และที่กลางหลังและทรวงอกก็เจ็บแปลบขึ้นอย่างสุดแสน เพราะโดนเล็บอันแหลมคมของข้างเงินทั้งสองตะกุยมาได้อย่างถนัดถนีความตื่นตระหนกใจของจงทิ้วในครั้งนี้ มีมากมายใหญ่หลวงเป็นยิ่งนัก เมื่อครู่นี้ ได้ตะปบคว้าออกไปทั้งสองฝ้าข้างอย่างสุดแรงแล้ว ที่สวงอกและกลางหลัง จึงต่างเปิดเผยเป็นช่องโหว่ไปหมดสิ้น แต่จงทิ้วไม่ได้คาดคิดเลยว่า ข้างเงินทั้งสอง จะมีการตีโต้อย่างรวดเร็วจนถึงเพียงนี้ ในช่วงเวลาที่ตนยังไม่ทันจะรั้งแขนกลับมาป้องกันตัวได้นั้น ก็ถูกมันยื่นมือตะกุยเข้าแล้วอย่างถนัดถนี จงทิ้วบิดกายเล็กน้อย โดยยังหวังจะเสี่ยงชีวิต และยอมรับการบาดเจ็บในครั้งนี้เพื่อดิ้นรนให้หลุดไปจากกรงเล็บอันแหลมคมของข้างเงินทั้งสองตัว แต่ทว่าในขณะที่กำลังบิดกายดิ้นรนอยู่นั้น รู้สึกเจ็บแปบแนบแน่นขึ้นที่ลำคอเพราะมืออีกสองข้างของข้างเงิน ได้กุมศีรษะของจงทิ้วไว้อย่างแนบแน่น จงทิ้วทราบแน่แล้วว่า ยากยิ่งจะหลุดรอดออกไปจากกรงเล็บของค่าเงินในครั้งนี้ได้จึงร้องขึ้นสุดเสียงว่าปีศาจใหญ่ปีศาจน้อย พวกเจ้ายังมิหนีไปอีกหรือ พอคำพูดหลุดออกจากปากพลันได้ยินเสียงค่าเงินทั้งสองตัวร้องขึ้นคล้ายดังกับเตือนตระหนกตกใจอย่างสุดแสนทีเดียว พร้อมกันนั้น จงทิ้วก็รู้สึกว่าศีรษะทรวงอกและกลางหลังของตน ได้ถูกคลายออกจากงานก่อกลุ่มและตะกุยของค่าเงินแล้ว จึงถอยออกไปในฉับพลันทันที แต่ในยามฉุกละหุกนี้ จงทิ้วครุ่นคิดไม่ออกเลยว่า มันเป็นไปเพราะเหตุไร ยังเข้าใจผิดคิดว่ามีผู้มาช่วยเหลือตน แต่ทว่าเมื่อได้ระงับใจกวาดตามองไปแล้ว มิเห็นมีเงาร่างของผู้หนึ่งผู้ใดปรากฏอยู่เลย แต่เห็นประตูเหล็กนั้นถูกปิดสนิทอีกครั้งหนึ่งสองสาวงามแห่งห้องมั่งยืนพิงประตูอยู่ด้วยใบหน้าอันขาวซีดด้วยความตื่นตระหนกตกใจ ค่าเงินทั้งสองตัวเมื่อถอยออกไปแล้ว ยังคงยืนอยู่อย่างด้านข้าง ด้วยมือที่ห้อยไว้แนบกับลำตัว เห็นจากท่าทางของมันทั้งสองแล้ว รู้สึกกำลังให้ความเคารพนบน้อมอย่างยำเกรงเป็นที่สุดมิได้ร้ายกาจโหดเหี้ยมเยี่ยมอย่างเมื่อครู่นี้เลยจงเที่ยวรู้สึกแปลกประหลาดและข้องกังขาอย่างยิ่ง ทางนี้ก็เพราะว่า เมื่อครู่นี้ค่าเงินทั้งสองตัว ได้ลงมือจับกลุ่มตนจนอยู่มือแล้ว จุดสำคัญทั้งสามแห่งในร่าง หากมันลงแรงอีกเล็กน้อย กระดูกและศีรษะพร้อมทั้งลำคอก็จะต้องถูกหักจนแหลกเหลว จนไม่มีทางรอดชีวิตอย่างแน่นอนแต่เหตุไร มันจึงคลายมือออกอย่างฉับพลันทันด่วนด้วย จงทิ้วงุนงงอยู่ครู่หนึ่งจึงถามไปว่า เหตุไฉนพวกเจ้าจึงไม่ล้างชีวิตเรา ค่าเงินทั้งสองตัวต่างส่งเสียงร้อง อยู่ตัวละหลายหลายครั้ง จงทิ้วฟังไม่ออกถึงเสียงสัตว์ก็ย่อมมิทราบว่า พวกมันร้องขึ้นเพราะเหตุไรค่าเงินทั้งสองตัวเมื่อร้องอยู่หลายครั้งแล้ว ตัวหนึ่งพลันก็หมุนร่างไป คว้าเอาหัวของอีกตัวหนึ่ง ทำมือตบลงไปบนหัวนั้นแต่ทว่าเมื่อตบไปเพียงครึ่งทางก็คลายออกและถอยออกอย่างฉับพลัน จงเที่ยวเมื่อเห็นเยี่ยงอย่างนั้น จึงฉุกใจได้คิดขึ้นทันที ทางนี้ก็เพราะกริยาที่ค่าเงินทั้งสองกระทำอยู่ในขณะนี้ เป็นเยี่ยงอย่างที่เฉียงง่วนพิง ได้ลงมือต่อสู้กับค่าเงินในห้องโถงใหญ่ของเมื่อครู่นี้นั่นเอง ทั้งทั้งที่ได้ชัยชนะต่อค่าเงินแล้วแต่ก็ยังให้ความเมตตาปราณี โดยไม่ได้ล้างชีวิตมันไป ดังนั้นจึงเป็นที่ทราบแล้วว่า ค่าเงินทั้งสองนอกจากจะเอ่ยปากพูดไม่ได้แล้ว ก็เป็นเยี่ยงอย่างมนุษย์ธรรมดาโดยไม่ผิดเพี้ยนเลย ทั้งนี้เพราะมันทั้งสองตัว มิเพียงจะรู้จักทดแทนบุญคุณเท่านั้น มีหนำซ้ำยังทราบได้ว่า จงทิ้วและเฉิงว่านเพ็งเป็นเพื่อนน้ำมิตรอันสนิทสนม ดังนั้นเองแม้กระทั่งจงทิ้ว มันทั้งสองก็ไม่ปรารถนาจะทำอะไร ในใจจงทิ้วจึงได้โล่งขึ้น ดังราวกับผลักเอาก้อนหินใหญ่ออกระบายลมออกจากปากยาวๆแล้วกล่าวว่าเจ้าทั้งสองมีความซาบซึ้งในบุญคุณแล้วรู้จักทดแทนเยี่ยงอย่างนี้ นับว่ายากยิ่งที่จะหาได้อีกแล้ว เจ้านายของเจ้าที่อยู่ยังเบื้องนอกนั้น ยังเฝ้ารออยู่อีกหรือไม่ ในเมื่อเจ้าทั้งสองไม่ทำร้ายเราแล้วจะมิโดนทำโทษจากเจ้านายของพวกเจ้าทั้งสองดอกหรือค่าเงินทั้งสองต่างมองตากันครั้งหนึ่ง ยกแขนขึ้นทำท่าอยู่ไปมาอย่างรวดเร็ว เห็นจากท่าทางนั้นแล้ว คล้ายดังจะเรียกให้จงทิ้วและสองสาวงามนั้นหลบซ่อนอยู่ในที่นี้ก่อน อย่าได้วิ่งพลุกพล่านไปมา ครั้นแล้ว ร่างของข้าเงินทั้งสอง จึงวิ่งเตลิดขึ้นไปจากถ้ำใต้ดินอย่างรวดเร็ว จบบทที่สี่สิบสี่